สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เรามาเจอกันในห้องเรียนออนไลน์เหมือนเดิม เรามาเรียนในเรื่อง เห็นไหมคะ เรามาเรียนในเรื่องข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนั่นเอง ในบทที่ 10 คิดต่างกันแต่อยู่ร่วมกันได้ มาดูซิว่ามีข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นยังไงในเรื่องนี้ อ่ะต่อมาเรามาดูความหมาย ความหมายข้อเท็จจริงก็คือเป็นข้อความหรือเหตุการณ์ที่เป็นมา หรือที่เป็นอยู่ตามจริง สามารถตรวจสอบได้ สามารถพิสูจน์ได้ มีหลักฐานอ้างอิงชัดเจน ไม่ใช่กล่าวขึ้นมาลอยๆ ถ้าข้อเท็จจริงก็คือจะมีหลักฐานมีอ้างอิงก็คือมีที่มานั่นแหละ อ่ะต่อมา มาดูข้อคิดเห็น ข้อคิดเห็นก็คือ ความเห็น ความคิดเห็นส่วนบุคคล ความรู้สึกหรือ การคาดคะเนนั่นเอง ข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อคิดเห็นก็ ไม่ได้ต่างกันมาก เราสามารถแยกได้เลยว่า ข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็นก็คือมันไม่ได้ยากพอที่เราจะแบบ แยกไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะนักเรียน อ่ะเรามาดูวิธีการแยกข้อเท็จจริงข้อคิดเห็น ครูมีด้วยกัน3ข้ออีกแล้ว3ข้อเรามาดูข้อที่1ข้อที่1เราต้องตรวจสอบข้อมูลก่อน ข้อเท็จจริงนะคะ สามารถ ตรวจสอบ สามารถพิสูจน์ได้จากแหล่งข้อมูลหรือหลักฐานที่มีอยู่ อันนี้คือข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็นสามารถตรวจสอบได้ไหมคะ บางคนก็แสดงความคิดเห็น ตอนนี้อาจจะแสดงความคิดเห็นอีกแบบหนึ่ง ในอีกช่วงเวลาหนึ่งก็อาจจะไปแสดงความคิดเห็นอีกแบบหนึ่ง มันก็ไม่สามารถตรวจสอบได้ มันไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนว่า คนนี้แสดงความคิดเห็นแบบนี้เป๊ะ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 แบบนี้ทุกรอบอะไรแบบนี้ค่ะ อ่ะ ต่อมา มาดู ข้อที่2สังเกตคำที่ใช้ สังเกตคำที่ใช้ ข้อเท็จจริง จะใช้ตัวเลข สถิติข้อมูลที่ชัดเจนนั่นเอง ส่วนข้อคิดเห็นเราจะใช้คำแสดงความรู้สึกเช่น ดีที่สุด แย่ที่สุด น่ารัก สวยงาม คิดถึง อะไรประมาณนี้ คำที่แสดงบ่งบอกถึงความรู้สึกของเรานั่นเอง อ่ะ สุดท้าย ข้อที่3ถามตัวเอง เราถามตัวเองว่าข้อความนี้สามารถพิสูจน์ได้หรือไม่ หรือเราจะถามว่าข้อความนี้สามารถสะท้อนอารมณ์ความคิดเห็นของใครหรือเปล่า ความคิดเห็นของเราหรือความคิดเห็นของคนอื่น อะไรแบบนี้ มาดูประโยชน์ของข้อเท็จจริงข้อคิดเห็น ประโยชน์ของข้อเท็จจริงก็คือจะช่วยให้เราเข้าใจข้อมูลอย่างตรงไปตรงมานั่นเอง ก็คือเรามีหลักฐานชัดเจน มีอ้างอิงชัดเจนใช่ไหมคะถ้าเรารู้อ้างอิงมาจากแหล่งนี้แหล่งนี้แหล่งนี้ เราก็สามารถเชื่อถือได้อะไรแบบนี้มาดูประโยชน์ของข้อคิดเห็น ช่วยให้เราเห็นมุมมองหรืออารมณ์ในบริบทต่างๆ การใช้ทั้งสองอย่างรวมกันนะคะ จะช่วยให้เสริมสร้างการตัดสินใจและการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง มาดูใบงาน ครูมีใบงานให้พวกเรา ใบงานข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นหรรษา ในบทที่ 10 คิดต่างกันแต่อยู่ร่วมกันได้ นักเรียนต้องไปดูนะคะว่าในเนื้อเรื่องเนี่ย คิดต่างกันแต่อยู่ร่วมกันได้ เขามีข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นอย่างไร มีเนื้อหาอะไรประมาณไหน แล้วก็อ่านแล้วก็ทำความเข้าใจในสิ่งที่คุณครูสอนมาเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็นำความรู้นั้นมาทำลงในใบงานนี้ มีด้วยกัน 7 ข้อให้นักเรียนแยกว่าติ๊กถูกนะคะว่า ข้อ 1 เป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น คุณครูหวังว่านักเรียนของคุณครูนะคะ จะทำได้ถูกทุกข้อเพราะว่ามันง่ายมากและสังเกตดูคำดูอะไรนะคะ มันไม่ได้ยากเลย ถ้าทำเสร็จแล้วให้เราส่งไว้ในลิงก์ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ ถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ลงมาได้เลย เดี๋ยวคุณครูเข้าไปตอบ สำหรับคาบนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คาบหน้า สวัสดีค่ะ